กราบคารวะคุณงามความดี ของพ่อครูสมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ทาง หมอเขียวทีวี นะสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:30 น.ถึง 6:30 น.นะในช่วงนี้ใช้เวลานี้กัน นะ วันนี้วันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 นะ หลังจากที่เรา มีรายการธรรมะพาพ้นทุกข์แล้วนะพี่น้องท่านใดสนใจธรรมะ จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะก็ติดตามกันได้ ช่วงเวลาประมาณ 6:30 น.ถึง 8 นาฬิกาโดยประมาณนะ พี่น้องก็ติดตาม นะเนื้อหาสาระกันได้นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์กันนะ ช่วงนี้ อุณหภูมิเช้านี้ภูผาฟ้าน้ำเรา 17.5 องศาเซลเซียสนะ ก็เย็นสบายนะอุ่นสบาย ก็สบายสบายนะ เช้านี้อาจารย์ ตั้งใจที่จะ พูดคุยกับพี่น้องเรานะในเรื่องของ ความ ผิดพลาดนะ การทำทุกข์ทับถมตนหรือ การไม่ทำทุกข์ทับถมตน นะ เมื่อชีวิต นะมีความพร่องความพลาด แล้ว การปฏิบัติที่ถูกต้องนั้น จะเป็นอย่างไร นะ ชีวิตยังไงมันก็ต้องพร่องต้องพลาด อยู่แล้ว นะ ใน พระไตรปิฎกนะชาดกเรื่องของ ท่านสุวรรณสาม นะ ก็มีพ่อแม่ของท่านบิดามารดาของท่านสุวรรณสามเนี่ยท่านก็ ได้กล่าวเอาไว้เหมือนกันว่า โอ้ นะ ความไม่สมควรย่อมเกิดในโลก ความไม่สมควรย่อมเกิดย่อมมีในโลก นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสใน โลกสันนิวาสเนี่ยว่า โอ้โหโลกสันนิวาสเนี่ยคือโลกที่ เสพกิเลสผิดศีลเนี่ย มันต้อง พร่องต้องพลาดอยู่แล้ว โลกพร่องอยู่เป็นนิจคือโลกพร่องโลกพลาดอยู่เป็นนิจ เป็นประจำเลย ไม่อิ่มไม่เต็ม เป็นทาสแห่งตัณหา เหตุของมันก็คือเพราะเป็นทาสแห่งตัณหานี่แหละ น่าทำให้มันพร่องมันพลาด มันเป็นสัจจะเลยแหละจะพร่องจะพลาด ไม่ว่ากิเลสระดับ กามภพ รูปภพหรืออรูปภพ กามภพละเมิดทางกายทางวาจาเลย นะ รูปภพ ลดลงไปได้ไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแต่ยังมีรูปของกิเลสที่เป็นกิเลสตัณหาที่เป็นความอยากที่ยังเด่นชัดอยู่บ้างจับอาการได้ง่ายอาการของกิเลสจับได้ง่ายอยู่ในใจ ส่วนอรูปภพนั้นก็ ไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแล้วก็ กิเลสนั้นมันลดลงจนจับได้ยากเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี นะ แต่ก็ยังทำให้ ชีวิตนี้มันกิลมัฏฐะอยู่ลำบากอยู่ นะ มันก็ยังเป็น โอ้โหความพลาดความพร่องอยู่นั่นแหละ มันก็ยังพร่องมันก็ยังพลาดอยู่ นะยังมีวิบากร้ายอยู่ เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสแม้น้อยก็เหม็นมาก นะกิเลสแม้น้อยก็เหม็นมาก เนี่ยพระพุทธเจ้ายืนยันในพระไตรปิฎกที่20จริงๆแล้วมีคำแปล ที่ว่าเมื่อผู้ใดปฏิบัติอธิศีล จะเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย ท่านแปลเป็นภาษาไทยอย่างนั้น ก็ถือว่าดีมากนะแปลอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามจริงๆความหมายที่มันชัดกว่านั้น ความหมายที่ชัดกว่านั้น ก็คือ ถ้าจะแปลให้ชัดๆให้ตรงๆเลยก็คือ เห็นภัย ในโทษ ที่กิเลสหลอกว่า เล็กน้อย เห็นภัยในโทษที่กิเลสหลอกว่าเล็กน้อย แท้ที่จริงมันไม่ได้น้อยเลยนะ <laughs> มันมากมันใหญ่ มันทรมานมาก นะ นั่นแหละกิเลสระดับอรูปภพนั่นแหละ กิเลสระดับอรูปภพนั่นแหละ นะมันจะหลอกเราว่าเล็กน้อย แต่จริงๆมันไม่น้อยแล้วนะมันมาก มันเหม็นมาก นะ ตอนที่ พระโพธิสัตว์เนี่ยอดีตชาติของพระพุทธเจ้าท่าน ออกบวช นะกับ ตอนนั้นท่านเป็นพราหมณ์กับ นางพราหมณีก็คู่ครองของท่านนะตอนนั้นก็เป็นคู่ครองกันแล้วก็ ออกบวชท่านก็ กล่าวเหมือนกับว่าท่าน เห็นภัย ที่ร้ายกาจ นะเห็นโทษเห็นภัยที่ร้ายแรงของภพ ท่านจึงออกบวช นะ โทษภัยที่ร้ายแรงของภพ มันก็มีกามมาภพ สภาพกิเลสหยาบ รูปภพสภาพกิเลสกลาง และอรูปภพสภาพกิเลสละเอียด นะ มันจะมีมันจะไม่มีนั่นแหละ มันเป็นโทษภัยที่ร้ายแรง พระพุทธเจ้าจึงให้กำจัดให้หมดนะ ไม่ให้เหลือไว้ เอาให้สิ้นเกลี้ยงเลยทั้งกามภพรูปภพอรูปภพ ไม่ว่าด้านติดชั่วหรือว่าติดดีแต่เฉพาะด้านติดชั่วนี่ต้องเอาออกก่อนแหละ นะอะไรที่เป็นพฤติกรรมชั่วร้ายที่ชัดเจน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยชัดเจน นะ หรือ นะ พฤติกรรมใด นะที่มันเป็นภัยชัดเจน ก็กำจัดออกไปก่อน จากนั้นก็เป็นเรื่องของดี นะ เป็นเรื่องของดีนี่ก็จะต้อง โอ้ดีนี่ยิ่งจะต้อง มันนี่มันจะเลิกมัน จะเรียกว่ายังไงนะดีนี่ต้องไม่ติดนะ นี่ต้องไม่ติดไม่ยึดแต่ต้องอาศัย ต้องยินดีในการทำยินดีในการอาศัยถ้าทำได้อาศัยได้แต่ถ้าทำไม่ได้อาศัยไม่ได้ต้องยินดีในการวาง ดีนี่ละเอียดอยู่ตรงเนี้ย นะถ้าทำได้อาศัยได้ต้องยินดีทำยินดีอาศัยอย่างรู้เพียรรู้พักอย่างพอเหมาะพอดี แต่ถ้า ทำไม่ได้อาศัยไม่ได้ อาศัยผลไม่ได้ นะ ต้องยินดีในการวาง อันนี้ต้องเข้าใจ นะ ต้องเข้าใจ ว่า ถ้าเรายังไม่ปรินิพพานมันก็ต้องอาศัย ดีนี่แหละอยู่ นะต้องอาศัยดีอยู่ แต่อาศัยดีมันก็มีสองอย่าง หนึ่งอาศัยธรรมและ อาศัยผล ถ้ากุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องออกฤทธิ์ ให้ได้ทำให้ได้อาศัยได้ก็ให้ยินดีทำยินดีอาศัยผลนั้น แต่ ถ้า นะ กุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องนั้นน้อยหรือว่ามีอกุศลของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องนั้นขวางกั้น นะไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ ถ้าทำถ้าเกิดผลถ้าทำ พยายามที่จะทำเข้าไปแล้วมันจะ ป่วนเกินเสี่ยงเกิน ปั่นป่วนปัญหามาก นะเสี่ยงเกิน อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ไม่เหมาะไม่ควรที่จะทำ แสดงว่าดีนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะทำยังไม่ใช่ของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องที่จะให้ได้ ทำให้ได้อาศัย นะ มันปิดกั้นเกินมันฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน มีปัญหาต่างๆมากเกิน นะกินแรงเกิน นะอ่อนล้าเกิน นะ วุ่นวายเกิน นะสรุปแล้วมันก็เป็นมันป่วนนะมันมีสภาพที่ไม่ดีเนี่ย ปั่นป่วน มันป่วนมันลวน มันกวน อย่างนี้เป็นต้นนะ มันเสี่ยงเกิน นะเสี่ยงต่อความเสียหายต่างๆที่มากเกินมันก็ไม่คุ้มไม่คุ้มเราก็ไม่เอาไม่ทำ นะ เราก็ไม่ไปขโมย นะเราไม่เป็นผู้ขโมย ไม่ไปขโมย สิ่งที่ ยังไม่ใช่ของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรา ที่จะได้ทำได้อาศัยสิ่งนั้น นะก็ไม่ต้องไปขโมย เรารับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะ เราก็ไม่ขโมยไม่ต้องไปอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริง ไม่ต้องไปขโมยกุศลที่ยังไม่ใช่ของเราและคนที่เกี่ยวข้อง ให้เราได้ทำได้อาศัย ไม่ต้องนะ ไม่ต้อง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามโอ้โห องค์ประกอบต่างๆลงตัว หรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้นะองค์ประกอบต่างๆโอ้ครบพร้อมลงตัว หรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้ นะเส้นทางโปร่งโล่ง เป็นอย่างนั้นแปลว่า นะอันนั้น เป็นกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง นะที่เอื้อให้เราทำ หรือให้ได้อาศัยผลของดีนั้นเราก็ทำด้วยความยินดี นะนี่เป็นหัวใจที่สำคัญ